วันนี้พี่พาหนูทำอะไรอ่ะ
วันนี้ก็จะพานิกกี้มาร่วมงาน
อ่ะฮะ
รับรางวัล
ค่ะ
Social Star Award
อือฮึ เออใช่
Star Awards
พี่บอกหนูเหมือนกันว่าวันเนี้ยเป็นงานที่จัดเป็นครั้งแรกด้วย
ถูกต้อง
Social Star Award
ใช
ใช่ไหมซึ่งงานเนี้ยจัดที่นี่เลยทันแทนเป็น
่
NT Building
แจ้งวัฒนะนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถที่จะมาร่วมงานได้ค่ะ
มาร่วมงานได้ เออแต่ว่าแต่วันนี้เรามามีใครมาบ้างอ่ะพี่
โอ้โหวันนี้ ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้อง
อือฮึ
หรือคนที่อยู่ในวงการที่กำลังโด่งดังอยู่ในโซเชียลนะทาง
อืม
Facebook ทาง YouTube
อือฮึ
ที่คนกำลังติดตามเยอะแยะมากมาย เพราะว่าในงานนี้ท่านจะได้มาเจอพวกเขาแน่นอนเขามารับรางวัล
อื ม
จากผลงานที่เขาสร้างขึ้นมา
ใช่ไหม
นะคะ
เออน่าสนใจพี่หนูชักอยากเจอคนที่มาร่วมงานแล้วสิว่ามีใครบ้าง
เขาก็มีผลงานการสร้างสรรค์หลากหลายชนิด แล้วเราก็จะได้เอา
ใช่
energy ดีๆที่เขาสร้างผลงานขึ้นมา แล้วเราก็ เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นต้นแบบที่ดีเป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบ อืม คนที่ไม่รู้ศักยภาพตัวเอง แล้วพอตัวเองทำสื่อแล้วสื่อเนี่ย แสดงออกไปแล้วมีคนติดตามมีคนชอบคนคนนั้นน่ะเขาก็จะได้รู้ว่าตัวเขามีศักยภาพนะให้
ติดตามเยอะ
keep going หรือว่าทำต่อไป
ใช่
เพื่อที่ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ
ส
มั่นใจแล้วก็ทำความดี
ร้างผลงานดีๆออกมาให้คนได้รับชมรับฟังกันเยอะๆ
ใช่ ใช่วันนี้เราสองคนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยปะ
ใช่ อยากแสดงความยินดีกับน้องนิกกี้ด้วยนะ
<giggles> ค่ะ
เพราะว่าในงานนี้ก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน ในสาขาด้านเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ
ยินดี พัฒนาชุมชนพัฒนาตนเองรวมไปถึงนอกจากพัฒนาตนเองแล้วเนี่ย คนรอบข้างเราครอบครัว
ค่ะ
คนรักแฟนรวมไปถึง เพื่อนๆ
ค่ะ
และรวมไปถึงชุมชนที่เราอยู่ใช
เยี่ยม่เลย
ค่ะแล้วของพี่ใหม่อะคะ
ของพี่มาในนามของ YouTube ของเติมยิ้มปันสุข เพราะนาวินกุลรัตน์เขาเป็นคณะกรรมการในงานนี้ด้วยนะคะ
อ่าฮะ อื ม
ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม แล้วก็เนี่ยแหละมาสัมภาษณ์
ค่ะ
ผู้คนที่ได้รับรางวัล แล้วก็ได้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเขา และผลงานที่เขาสร้างขึ้นมามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังอยู่ในบรรยากาศนี้
ดีใจ ที่จะได้เจอแต่คนเก่ง
ใช่ แล้วก็เราก็จะได้สัมผัสบุคคลเหล่านั้นที่เขามีความสามารถยังไง เดี๋ยวเราก็ติดตามกันรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ๆไปเลยค่ะ
Retribution. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution.
สองคนนะคะต้องขอสวัสดีนะคะแล้วก็ ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ในงานของเรานะคะ Social Star Award นะคะ 2023 ครั้งที่ 1 ของเราวันนี้เราทั้งสองคนค่ะได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะที่รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ดิฉันณพศรชำนาญแทนหรือว่าดีเจนุซ่าค่ะ
ผมครับพัชรเจริญเกียรตินะครับวันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับตลอดการจัดงานในวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆสำหรับเราสองคนนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับกับงาน
ใช่แล้วค่ะ
Social Star Award 2023 ครั้งที่ 1 ถูกจัดขึ้นนะครับโดยชมรมสื่อโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งเป็นการรวมตัวของสื่อออนไลน์ ซึ่งได้เห็นความสำคัญนะครับของโซเชียลมีเดียที่นับวันก็จะมีอิทธิพลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจ งานบันเทิงนะครับรวมไปถึงวันนี้คณะกรรมการชมรมนะครับจึงเล็งเห็นว่าให้มีการจัดงานประกาศรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับชาวโซเชียลมีเดียได้มีประสิทธิภาพนะครับการวัดผลของผู้ใช้โซเชียลมีเดียนะครับที่สอดคล้องกับพฤติกรรมการใช้ของประเทศไทยนะครับอาทิเช่นไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
Facebook Instagram นะครับ YouTube TikTok นะครับซึ่งชื่องานของเรานะครับนั่นก็คือ Social Star Award 2023 ครั้งที่ 1 ครั้งนี้ครับ
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแอนวันนี้ไม่ทราบว่าได้รับรางวัลเกี่ยวกับสาขาไหนบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะแอนนี่ก็มารับรางวัลในสาขาลูกดีเด่นนะคะ เป็นนักแสดงของสังกัดจำดีฟิล์มโปรดักชั่นค่ะ
ฝากผลงานนิดหนึ่งค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างผลงาน
ค่ะ ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์นะคะของ สังกัดจำดีฟิล์มโปรดักชั่นค่ะ ก็กำลังรอผู้ใหญ่คุยกันอยู่ว่าจะ on air เมื่อไหร่ค่ะ ค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหผีแตกนะคะ
อืม
ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ชื่อวัชระโชติภจินดากุล
ค่ะ ค่ะ ประจำตอนนี้ทำเกี่ยวกับ
ตอนนี้ประจำก็คือบริหารอยู่ช่องกันและกันซีรีส์ครับ
โอ้โหติดตามอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้วรางวัลที่เราได้รับนี่คือด้านไหนคะ
เป็นละครสั้นสะท้อนสังคมยอดเยี่ยมครับ
อืมแล้วรู้สึกยังไงครับการที่ได้รับรางวัลตรงนี้
ก็ เป็นเกียรติแล้วก็ปลื้มใจอย่างมากครับเพราะว่า เราทำหนังสั้นอย่างเงี้ยก็ มันไม่ค่อยมีใครมองเห็นเรา ใช่
อืม
สักเท่าไหร่แต่ก็ มันพอมันมาได้มาเห็นมาตรงนี้แล้วรู้สึกปลื้มใจที่ เรา อย่างน้อยมีได้เห็นคุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับละครสั้น
กำลังใจ อืม
บนโซเชียลสมัยนี้ด้วยอะไร
ค่ะนี้น้องชื่ออะไรนะคะ
เหมยค่ะ
น้องเหมยค่ะขอแนะนำค่ะ เดี๋ยวขอชื่อนามสกุลชื่อเต็มๆนะคะ
อ๋อชื่อพวงผกาแซ่ลีค่ะ
อ๋อปากกาแซลี
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเราเล่นละครสั้นนี่เป็นรับบทไหนบ้างคะ
อ๋อเป็นนางเอกผู้ถูกกระทำน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะของหนู
อ๋อ เคยดูค่ะ <laughs> ตัวจริงสวยกว่าในบ
<laughs> เออขอบคุณค่ะ
ทละครนะคะ ติดตามอยู่แล้วรู้สึกยังไงครับการที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะแล้วก็ดีใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วถ่ายทำละครแต่ละครั้งใช้เวลานานไหมคะกับละครสั้นเนี่ย
อ๋อถ้าประมาณหนึ่งคลิปก็วันหนึ่งจะถ่ายได้ประมาณสองคลิปค่ะใช่
อืม
สองเรื่อง
ไม่สองเรื่องใช่ค่ะน่าจะถ้าเทียบแล้วก็น่าจะไม่นานมากค่ะ
สองเรื่องค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความยาวของเรื่อง
แล้วแต่ความยาวของเรื่องอีกทีหนึ่ง
ส่วนใหญ่ละครนี้จะแทรกไปด้วยคติธรรมแล้วก็ให้ความรู้คนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือทุกครั้งที่แสดงออกไปก็จะมี บทอะไรที่ให้คนได้แง่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนทุกคน ดูละครของเราทุกคนก็จะได้สิ่งกลับไปด้วยใช่จะได้ข้อคิดกลับไปด้วยใช่
อืม ค่ะค่ะ
ทุกๆเรื่องครับทุกๆ
ทุกเรื่อง
ทุกๆเรื่อง
เรื่องมันจะสอนคนอยู่ให้ข้อคิดอยู่คนอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
สะท้อน อืม
ในเรื่องหนึ่ง
ใช่ ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงกับการที่เราได้รับรางวัลในครั้งนี้
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะใช่แล้วก็จะเป็นแบบกำลังใจให้เราด้วยได้ทำ
ค่ะ ค่ะ ผลงาน
ผลงานต่อใช่ค่ะ
ครั้งต่อไปให้แบบดีขึ้น
ดียิ่งขึ้นใช่ค่ะ
ละครที่เรา ร่วมกันแสดงเนี่ยระยะกี่ปีแล้วคะ ที่สร้างขึ้นมา
จริงๆมาทำมา3 ปีกว่า 3
3 ปีค่ะ 3ปี
3 ปี
ปีกว่า
กว่าใช่ค่ะ
อ๋อช่วงโควิดพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดกี่เรื่องนะคะที่แสดงกันมา
ถ้าทำมาโอ้โหเยอะมากครับ3 ปีก็น่าจะ ผมว่าน่าจะเป็น
วันละคิวอะ
วันละคลิปปีตีไปก็เยอะมากครับ
มาละ อืม
ก็หลายพันเรื่องครับ
โอ้เป็นพันเลย
เผลอๆถึงหมื่นเรื่องก็ได้ครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่ทำมาเยอะมากครับ
แล้ว ใครเขียนบทอะคะ
เขียนบทก็ช่วยๆกันแล้วก็
ช่วยกันเขียน
อืม
มีคนเขียนบทอยู่เบื้องหลังด้วย
อืมมีดารานักแสดงทั้งหมดกี่ท่านคะ
จริงๆมีอยู่ประมาณ10 กว่าท่าน
อ๋อก็
ที่เป็นประจำนะครับมันจะมีเอ็กซ์ต้าด้วยที่แบบเรียกมาจากข้างนอก
อืม ค่ะแล้วงานนี้มารับทั้งหมดสองท่านใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ไหนคะ
ครับผมนะภัทรเจริญเกียรตินะครับปัจจุบันนะครับก็เป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรครับก็ผลงานปัจจุบันนะครับก็จะมีละครสั้นของค่ายต้องมนฟิล์มนะครับอันนี้ก็แสดงอยู่ประจำแล้วก็มีโฆษณา
อืม
โอ้โหผลงานมีแบบเยอะมากไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะช่องไหนนะคะ
ต้องมนฟิล์มครับเจมาทอยครับใน
ต้องมนฟิล์ม ค่ะ
YouTube ก็จะเป็นต้องมนฟิล์มนะครับใน Facebook ก็จะเป็นเจมาทอยแล้วก็มีละครทำด้วยครับ
อืม อืมกี่ปีแล้วคะจะ
จริงๆผมเล่นเหมือนละครสั้นที่เป็นนักแสดงมาครับประมาณ2ปีตั้งแต่ตอนโควิด
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ก็ยังมี on air ให้ได้ชมอยู่ทุกวันนะครับ
ฝากผลงานนิดนึงค่ะว่า
ฝากผลงานยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับจริงๆผมก็มี
ค่ะ
TikTok นะครับชื่อโดนัทนะครับในชื่อช่อง TikTok นะครับแล้วก็ Facebook นัทภัทรเจริญเกียรติส่วนผลงานก็อยากให้ได้ติดตามผลงานละครสั้นนะครับผ่านทางFacebook นะครับช่องต้องมนฟิล์มเจมาทอยนะครับแล้วก็มีช่องละครทำนะครับใน YouTube ก็ต้องมนฟิล์มดูหนัง นะครับอันนี้ก็ฝากติดตามดูได้นะครับ
ค่ะท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดตามตามนี้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นิสาประกอบชัยค่ะ
ค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้นิสาทำรายการค่ะ ก็มี2รายการตอนนี้ที่กำลังอัปเดตอยู่ล่าสุดเลย ก็คือรายการเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย
อืม ค่ะ
รักที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อหลังจากนั้นน่ะเราก็จะไปพัฒนาคนรอบข้างชุมชนแล้วก็สังคมต่อไป
ค่ะ อืม
ตัวนิสาเองอะค่ะ ตอนนี้ก็เรียนปริญญาเอกค่ะ ด้านจิตวิทยาอยู่
อืมค่ะ
ค่ะก็เลยพยายามรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย หันกลับมา
ค่ะ
พัฒนาตนเอง เพื่อที่เขาเรียกอะไรอ่ะในอนาคตข้างหน้าค่ะ
อืม
เราจะได้เป็นประโยชน์ต่อ
ค่ะ
คนอื่นต่อไป
ค่ะรางวัลและรางวัลที่เราได้รับในวันนี้เกี่ยวกับด้านทางด้านไหนบ้างคะ
เป็นเรื่องของอุ้ยไม่ได้โชว์ด้านนี้
ค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองค่ะ พัฒนาตนเอง
อืมค่ะ
พอเรารู้จักรักตัวเองให้เป็นเนี่ยให้ถูกทางแล้วเนี่ย เราก็จะไป สามารถที่จะรักคนรอบข้าง
อืม
เพื่อนคนในครอบครัวแล้วก็ชุมชนหลังจากนั้นต่อไป
ค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญเลยน้องๆส่วนใหญ่อะ ก่อนที่จะไปมีแฟนเนี่ยหันกลับมาดูตัวเองก่อนเนาะเพราะว่าข้อนี้เป็นข้อสำคัญเลยทุกคนจะชอบ
อืม
รายการของนิสาที่ทำอะค่ะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องของความรัก
อืม
รักอะไรก็คือรักตนเอง รักตนเองก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารักตนเองให้ถูกทาง แล้วเนี่ยเราจะเริ่มรักคนอื่นรักแฟนรักเพื่อนรักครอบครัวรักชุมชนสังคมค่ะ
ค่ะ แล้วอยากจะฝากผลงานในตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทำอยู่2ช่อง
ผลงาน ค่ะ
ค่ะ ช่องแรกเนี่ยเป็นรายการที่ออกทางช่อง5ททบ5นะคะ
อ๋อช่วงเวลาไหนคะ
เป็นรายการเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจริงๆจะออกทุกวันพุธนะคะทุกอาทิตย์เลยหลังจากนี้เราทำ
อืมค่ะ
โหราศาสตร์
ค่ะ
บวกกับจิตวิทยา เป็นช่องชื่อโหราเวลนะคะ
อืม โอราเวล
โหราเวลถ้าใครเชื่อเรื่องดวง
ค่ะ
ถ้าใครเชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่อง พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไร
เป็นแม่หมอด้วยใช่ไหม เป็นแม่หมอ
มีเซนส์ต้องบอกว่าเป็นคนมีเซนส์เป็นคนมีเซนส์แรง
อ๋อ ค่ะแล้วถ้าเขาต้องสนใจอยากจะดูด้านนี้เขาต้องดูจากตรงไหนหมายถึงว่าบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดหรืออะไรฮะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ตัวเลขแล้วก็เป็นพลังงานที่เกิดจากไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่แล้วก็ผสมกับการทำจิตวิทยาใช้จิตวิทยาเข้ามาวิเคราะห์
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะคุณโน้ตอยากจะทราบว่าคุณโน้ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้รับรางวัลนี้เกี่ยวกับด้านไหนแล้วก็สาขาไหนคะ
ครับผมก็น็อต ภัสพลนะครับได้รับรางวัลลูกกตัญญูแห่งดีเด่นแห่งปีนะครับก็ดีใจมากนะครับ ก็ขอบคุณคณะกรรมการ สื่อโซเชียลสตาร์อวอร์ดด้วยนะครับ
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะประทับใจยังไงบ้าง
ก็ประทับใจนะครับที่งานเขาจัดได้ดีแล้วก็แบบ เราก็เป็น ได้ดีใจที่ได้ลูกกตัญญูด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติอะครับ
อืม เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเราได้สะสมสิ่งเหล่านี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็น่าจะหลายๆปีนะครับที่แบบว่า คือคณะกรรมการอะไรเงี้ยที่แบบเล็งเห็นเราได้
อืม
ให้เราได้รับรางวัลนี้ด้วย
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะยินดีด้วยนะคะกับรางวัลที่ได้รับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเค
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ที่ริเริ่มจัดงานในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็น คุณแหม่มวิเวียน ระวีและคณะกรรมการประธานจัดงานในครั้งนี้หลายๆท่านนะคะต้องขอบคุณที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมานะคะ
ใช่
ค่ะแล้ว
ทำให้พวกเราเนี่ยได้มี เขาเรียกไงผลงานดีๆแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจมีกำลังใจที่จะจัดต่อไป ต้องขอบคุณพี่แหม่มวิเวียน ระวีมากๆเลยจริงๆเพราะว่าถ้าพี่ไม่เป็นตัวตั้งตัวตีจัดงานนี้เนี่ยงานนี้จะไม่ได้เกิดแล้วก็จะไม่ได้เป็นผลงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆพี่ๆที่เป็นยูทูบเบอร์คนอื่น ที่เข้ามาร่วมกันมาในงานนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่ชมรายการรวมไปถึงใครก็แล้วแต่ที่มีฝัน อยากที่จะค้นหาตัวเองว่าตัวเองมีความถนัดด้านไหน แล้วก็ลองใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเป็นตัวแทนหรือเป็นตัวเชื่อม สร้างโอกาสให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นทางด้าน การงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์รวมไปถึงเรื่องของการเจริญเติบโตพัฒนาตนเอง นะคะก็วันนี้ก็เราสองคนปลื้มใจมากเลย
ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
ที่งานนี้เกิดขึ้นค่ะพี่แหม่มแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะคณะกรรมการทุกคนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดี